อ้าววันนี้เราอยู่กับของเล่นนะครับเพื่อนๆเรามีของเล่นมาเปิดกล่องด้วยก็คือเจ้าเบบีตัวนี้ครับเบบีน้อย เป็นเจ้าเด็กทารกกินขวดนมนี่เปิดอย่างนี้นะครับ นี่เรียกป่าป่ามามา แล้วก็ค่อยๆคลานนะ อืมส่วนใหญ่ครับถ้าเด็กนะครับก็จะมีเจ้าสุนัขนะครับ อยู่เป็นเพื่อนนี่เคยเห็นในคลิปไหมครับ ตัวนี้ก็มังกี้ มีมีเพลงแดนด้วยครับเพลงแดนด้วย คิงคอง Buffalo ควายนะครับควาย elephant ช้างครับ อันนี้ก็อีกช้างอีกรูปแบบหนึ่ง นะ โอ้สั่นแรงเหลือเกินครับเจ้าช้าง อืม และนี่ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์แบเคียซอรัส แบบชนถอยนะครับ อืม มีกลไกด้านในด้วยครับดูสิ เออเอาเจ้าตัวนี้มานี่ Buffalo ควายเอาควายมาแข่งกับม้าดีกว่า ใครเร็วกว่ากันใครเร็วกว่ากันโอ้โหควายเร็วกว่าหน่อยนึงนะครับ ควายเร็วกว่า นี่เดี๋ยวเอาควายอีกตัวนึงมาแข่งครับ เป็นควายแดงครับควายแดงมามาแข่งกันครับ แดงกับชมพูอะไรจะเร็วกว่ากันไปเลย โอ้สูสีครับเสมอกันโอเคอ่ะเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย